สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมอยู่ที่ อีกสาขาหนึ่งครับอยู่ที่สาขาสุรวงศ์นะครับผมคลิปนี้แซมจะมาคัดรถ 4 ประตูตัวเตี้ยที่มีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นอยู่นะครับ 2.4E เกียร์ธรรมดานะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยปี 2018 ราคา 379,000 บาททุกคันนะครับ 379,000 บาท เลขไมล์น้อยสุดที่แซมคัดมาเนี่ยอยู่ที่ 43,000 นะครับแซมคัดมาทั้งหมด 6 คันนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดู 6 คันที่แซมคัดมาเนี่ยเจ๋งๆแค่ไหนรับรองเลยว่าสวยทุกคัน ช่วงล่างไม่เป็นสนิมทุกคันน็อตเดิมทั้งคันนะครับผมจะมีตั้งแต่เลขไมล์ 43,000 จนถึง 65,000 แล้วก็มีคันหนึ่งที่เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับเริ่มจากคันที่มีแครี่บอยกันก่อนเลยครับคือคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 นะครับผม นี่ดูกทกันเลยนะครับ1783นะเป็นแบบมีหลังคาแครี่บอยทรงเก๋งนะครับดูก่อนเลยเริ่มคันนี้เลย นะครับที่มีการต้องเก็บงานก็ จะมีกันชนด้านหน้านะครับผม ดู เครื่องยนต์ติดสะอาดมากนะครับเรารถที่นี่แซมบอกเลยว่าจอดในร่มทุกคันไม่มีแดดไม่โดนแดดไม่โดนลมแน่นอน ช่วงล่างสะอาดเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ ดูคันแรกก่อนดู สวยมากนะ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ แก้มสวยเลยนะ ดูคานก่อนดูสติ๊กเกอร์สวยงามอยู่ครบๆนะเม็ดอาร์ค ตัว R ชัดเจนนะครับผม ดูสวยงามจริงๆนะครับสะอาดปั๊มลมเบรก ABS นะครับผม ดูสวยมากนะครับคันนี้ มาดูก่อนนะครับมาอันนี้คันแรกนะ ลองดูยางก่อน ให้ดูไปทีละคันเลยนะครับผม ยางปี 22 ด้วยสัปดาห์ที่ 4 ยางใหม่อีกต่างหากนะ ดู อ๋อเลขไมล์ 59,000 นะครับ 59,000 ที่ไม่มีแคลิบอย 59,000 นะครับ ดูเบาะเบอะ ปีกเปิกยังสวยอยู่เลยนะดูนะครับ 59,000 สวยงามมากนะ ดู ผ้าหลังคาก็สะอาดนะครับผม มาลองรีเช็คกุญแจก่อนครบไหมนะครับคันนี้ดู1ดอก2ดอก แล้วก็กุญแจอะไรอีก1ดอกกุญแจเคดี้บอยนะครับครบเลย ดูชัดซีที่แซมบอกไม่เป็นสนิมเลยนะครับสะอาดมากไม่เป็นสนิมเลย นะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับผม อันนี้เป็นแบบมีแคลิบอยที่เป็นไมล์น้อยที่จอดอยู่ที่สุรวงศ์นะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับผมแล้วแซมจะขับไปให้ที่ สาขาเทพารักษ์นะครับผมเพราะว่าถ้าสุรวงศ์เนี่ย การเดินทางในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ ดูสวยมากนะครับ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบๆเลยนะ 4L อีกฝั่งหนึ่ง 4R ชัดเจนนะครับคันนี้คันแรกละ พร้อมหล่อนะครับคันแรกเลยนะครับผม ดูสำเนาเล่มกันนิดนึง เป็นแบบมีแคลรี่บอยลงเล่มเรียบร้อยนะครับมีหลังคานะครับผม ปี 2018 ชัดเจนนะครับผม สวยมากนะครับนี่คันแรกนะเป็นแบบมีแคลรี่บอย ต่อมาอีกคันนี้เลยเป็นแบบไม่มีแคลรี่บอยนะครับจะเป็นแบบ เป็นกระบะ liner ปกตินะคันนี้เลขไมล์ 43,000 น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ที่จอดอยู่ที่สุรวงศ์จะบอกว่าน้อยที่สุดในสต็อกเลยก็ว่าได้นะครับ1741นะ มีต้องเก็บงานก็ กันชนหน้านะครับเป็นกันชนนะครับไม่ใช่เป็นตัวถังนะตรงนี้เก็บงานให้นะครับ ดูก่อนนะครับ คันนี้ก็สวยดูนะครับผม นะครับนี่แก้มเดิมๆเช่นกันนะครับสติกเกอร์อยู่ พวกคานนี่ก็สวยนะครับ ตัว L นี่นะครับสติกเกอร์ ตัว R ชัดเจนนะครับ นี่นะ น็อตสวย น็อตแก้มก็สวยนะครับผม แอร์เย็นทุกคันระบบไฟติดทุกคันแน่นอน นี่นะ1741คันนี้เลขไมล์ 40,000 นะให้ดูเลขไมล์ก่อน ดู เนี่ยครับ 43,435 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ สวยมากนะครับผมให้ดูซอกด้วยคันเมื่อกี้แซมลืมแต่สวยแน่นอนนี่ซอกเซิร์กสวยงามนะ แก้มขวาสวยงาม กุญแจรีโมท1ดอก2ดอกแล้วก็กุญแจอะไหล่อีก1ดอกกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบๆนะ ดูช่วงล่าง ไม่เป็นสนิมเลยครับดำปื้ดเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ยางเป็นปี 2018 นะครับผมยางติดรถนะ คันนี้เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับผมแบบนี้นะ ดูโอ้โห ดูท่อไอเสียครับไม่เป็นสนิมดูเลยนะครับ ล้ออะไหล่ยังมีสติกเกอร์แปะอยู่เลยครับเนี่ยนี่แหนบเนิบสวยมากนะ ตัว E นะครับ ท้ายเดิมๆเลย นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะ มา พร้อมใช้งานพร้อมหล่อพร้อมให้ลูกค้าจองได้เลยนะเดี๋ยวแซมขับไปที่สาขาเทพารักษ์ให้นะครับผม อันนี้เป็นสำนักงานใหญ่นะครับผม ดู สำเนาเล่มนิดนึง ปี 18 นะครับ 150 แรงม้า สวยมากนะครับผมมาคันที่ 2 ให้ดูซอกอีกนิดนึงก่อน ซอกแก้มซ้ายสวย นะครับ ซอกเสาบีสวยงามนะมาคันที่ 2 กท 1784 นะมาคันที่ 3 แซมคัดมาทั้งหมด 6 คันนะครับ รับรองว่าไม่น้อยๆทุกคัน ต่อมาคันที่ 3 ครับกท1786 นะครับผม คันนี้ก็เป็นแบบไม่มีแคลรี่บอยนะครับมาดูก่อน คันนี้ก็น็อตสวยเลยนะครับดู พวกสติกเกอร์มอกแผ่นเพจยังสะอาดสวยงามอยู่นะครับ ดูแก้มก่อนโอ้โห กิ๊บๆเลย ตัว L ชัดเจนนะครับสติกเกอร์ ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ พวกปั๊มเนี่ย toyota ก็อยู่ครบๆนะปั๊มลมเบรก ABS นะครับห้องเครื่องสะอาด ลองดูแก้มนิดนึงนะครับสวยจริงๆนะ มา อึ๊บ คันนี้กท1786นะครับ1786ตรวจสอบเลขไมล์กันนิดนึง ว้าวเลยคันนี้ 51,994 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ดู ซอกสะอาดอยู่เลยดู น็อต สวยงามนะ ดูภายในนะครับ สมบูรณ์นะครับผมผ้าหลังคาสะอาดมากนะครับ ลองดูชัสซีเห็นไหมครับ โอ้โหกิฟเลยสวยมากนะครับผม ตรวจสอบยางกันนิดนึงคันนี้ก็เป็นยางติดรถนะครับยางปี 2018 เช่นกันนะครับผมยางติดรถมาเลยนะ คันนี้เลขไมล์ 51,900 นะ 1786 กทคันนี้นะครับผม ดู เบาะข้างคนขับแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับเนี่ยดู เหมือนมียันด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ มา3คันละ จริงๆมันก็จอดอยู่ที่นี่ประมาณ 10-20 คันแต่แซมคัดมาแต่เฉพาะคันที่ไมล์น้อยๆนะครับผม ไมล์น้อยๆทั้งนั้น ต่อมาคันที่ 4 กทนี้นะครับ 4438 เราขายราคาเท่ากันหมดนะครับ 379,000 บาทใครถูกใจกทไหนก็เลขไมล์คันไหนก็ราคาเท่ากันหมดนะ มาลองดูคันที่ 4 ต่อ คันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้คือเรายังไม่มีการล้างห้องเครื่องนะครับผมยังเดิมๆอยู่นะ ดูสวยงามนะ ลองดูซอกกันก่อน นะอันนี้สวยงามนะลองดูซอกตรงนี้เลย นี่นะครับเสาบีน็อตเสาบีก็สวยงามนะ สติกเกอร์ครบๆนะครับผมตัว L ตัว R ชัดเจนนะครับ นี่สติกเกอร์ยังอยู่นะคันนี้ยังอยู่นะ นี่สะอาดมากน็อตนะครับผม นะครับน็อตเดิมๆฝาเดิมๆห้องเครื่องเดิมๆสวยงามนะครับผม มา นี่กท4438นะครับคันนี้ มาดูยางกันก่อนยางปีไหน ฮึบ คันนี้ก็ยางติดรถนะครับปี 2018 เช่นกันนะยางติดรถเหมือนกันนะครับ เลขไมล์คันนี้ 58,688 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ คันนี้มีกุญแจให้ 2 ดอกนะเป็นรีโมท 2 ดอกนะครับคันนี้มีรีโมท 2 ดอกนะ เบาะเบิดก็สวยเช่นกันนะครับผม อันนี้ก็ซอกสวยๆเช่นกันนะซอกเสาบีนะซอกในเสาบี น็อตแก้มสวยงามอีกเช่นกันนะที่แซมคัดมาเลย 6 คันเนี่ยรับรองเลยว่าจองออนไลน์ได้เลยนะ นี่คันนี้ก็สวยนะครับ ฝาหลังคาสะอาด อย่างนี้อันนี้ในส่วนของ ชัสซีก็สวยนะครับนี่คือเป็นโคลนเฉยๆนะครับเป็นดินนะนี่จะมาออกให้เป็นดินเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นสนิมนะครับนะ ลองมุดดูเนี่ยครับดูถ้อยเสียไม่เป็นสนิมเลย แหนบเนิบด้วยนะ มา คันที่ 4 นะ 4438 นะครับ คันที่ 5 ครับผม 4436 นะคันนี้ 4436 นะครับ ดูก่อน คันนี้ก็สวยอีกคันนึงแนะนำอีกคันนึงนะครับ นี่นะน็อตสวยๆเช่นกันนะครับ นี่นะสวยงามนะน็อตแก้ม ห้องเครื่องสติกเกอร์มกแผ่นเพจสวยงามนะครับ คานเคิร์นสวยนะตัว L ชัดเจนนะครับผมนี่ชัดเจนนะครับ มานี่นะสวยงาม น็อตสวยๆนะครับ ก่อนส่งมอบแซมก็มีการล้างให้แน่นอนนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผม มา ดูหน้าเต็มๆ6คันนี้แซมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟให้ดูทุกคันนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมมา เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับคันนี้นะ มาดูยางกันก่อน โอ้คันนี้ยางใหม่ครับ Bridgestone ยางปี 2022 นะครับคันนี้นะ 2022 เลย สัปดาห์ที่ 12 นะครับ คันนี้เลขไมล์ 65,417 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ คันนี้ได้กุญแจรีโมท1ดอกกุญแจอะไหล่อีก1ดอกนะครับผมแล้วกุญแจล็อกล้ออะไหล่นะ กุญแจรีโมทได้1ดอกนะคันนี้นะ ปีกเปิดก็สวยอยู่นะครับผม ผ้าหลังคานะ ดูสะอาดมากนะภายใน นะครับผม นี่ดูชัสซีเห็นไหมครับไม่สนิมเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ ลองดู นี่นะ แหนบเนิบสวยทุกคันนะครับผม นี่นะ คันนี้เลขไมล์ 65,000 นะครับ ส่วนใหญ่ 6 คันที่แซมเจอเนี่ย หรือว่าหลายๆคันเนี่ยพวกกันชนหน้าเนี่ยมันจะตกทุกคันนะแซมแก้ไขให้นะเก็บงานให้ทั้งหมด อันนี้ 4436 นะครับสำหรับคันนี้นะ 4436 คันนี้ ยางปี 2022 นะครับ นี่นะ เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับผม 2018 นะครับผมนี่นะ 150 แรงม้าปี 18 นะครับ มา 4436 เลขไมล์ 70,000 65,000 นะคันที่ 5 ละ ต่อมาคันที่ 6 ครับที่แซมคัดเอาไว้นะครับกท4431 นะ ลองดูเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้ 50,000 คันนี้เลขไมล์ 50,169 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ดูกุญแจก่อนกุญแจให้ 2 ดอกนะครับรีโมทสำหรับคันนี้นะกุญแจรีโมท2ดอกนะครับแล้วก็กุญแจล็อกล้ออะไรอีก1ดอก คันนี้เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับผม ดูกันก่อนดู สวยทุกคันครับ ดัมเปอร์ทุกคันเลยนะครับในส่วนของแท็กซี่นะ ยางคันนี้ปี 18 นะยางติดรถมานะครับปี 18 นะครับ นี่นะ ไม่เป็นสนิมทุกคันเลยคันที่แซมคัดมานะไม่น้อยๆทุกคันด้วย นี่นะ 4413 นะครับคันนี้ 4413 นะครับไม่มีแคดี้บอยนะแบบนี้นะ ท้ายๆสะอาดสวยงามนะครับ 4R ชัดเจนคมกริบนะครับนี่นะครับผม 4L นะ มาลองดูด้านหน้านิดนึง ลองดูแก้มขวากันก่อนเลย นี่นะ สวยงามนะครับ ปั๊ม toyota ชัดเจนนะน็อต ฝากระโปรงหน้าปั๊มลมสวยงามนะครับ ห้องเครื่องสวยงาม คานเดิมๆนะครับตัว R ชัดเจนนะสติกเกอร์ ตัว L ชัดเจนนะครับผม อีกฝั่งหนึ่ง น็อตแก้มไม่ สวยงาม ฝากระโปรงหน้าสวยงามเช่นกันนะ ทุกคันที่แซมคัดมาเนี่ยหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆทุกคันนะครับ สามารถจองได้เลยนะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะ นี่นะ นี่6คันนี้นะครับที่แซมคัดมาทุกคันที่แซมคัดมาเนี่ยเลขไมล์สูงสุดอยู่ที่ 65,000 นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 43,000 นะครับ แซมขายราคาเดียวกันหมดครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับผมมาทวนอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ 4413 ไม่มีแครี่บอยนะครับเลขไมล์ 50,000 นะครับผม 50,000 นะ ต่อมา 4436 นะครับไม่มีแครี่บอยเลขไมล์ 65,000 นะครับผม 4438 ไม่มีแครี่บอยเช่นกันนะครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยจำไม่ได้ละ คันนี้เลขไมล์ 58,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 58,000 แล้วก็แบบมีแครี่บอยคันนี้เลขไมล์ 59,000 ถ้ามีแครี่บอยแซมแนะนำคันนี้นะเลขไมล์ 59,000 นะครับ 59,000 มีแครี่บอย 1783 นะ แล้วก็ 1786 ไม่มีแครี่บอยนะครับเลขไมล์ 50,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 50,000 นะครับแล้วก็คันสุดท้ายเลยไฮไลท์ 1741 คันนี้นะครับ 1741 เลขไมล์ 43,000 นะ 1741 43,000 นะครับผม ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ 43,435 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ก็ใครสนใจรถกลุ่มนี้นะครับทักหรือโทรหาแซมได้เลยนะครับ 086-354-3692 นะครับ 086-354-3692 รถ 6 คันนี้จอดอยู่ที่สุรวงศ์นะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะมาดูรถสามารถจองก่อนแล้วเดี๋ยวแซมขับรถไปให้ที่สาขาเทพรักษ์ได้เลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ 6 คันนี้ครับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 2.4E ปี 18 ราคา 379,000 บาท สนทักลักโทรมานะครับ 063-543-692 ไปแล้วสวัสดีครับผม